สวัสดีค่ะวันนี้มาพบกับปูนะคะ วันนี้มีที่ดินสวยๆมานำเสนอนะคะ แต่เดี๋ยวก่อนจะเสนอที่ดินขอแนะนำเสนอละครก่อนนะคะ ฝากละครแคนสองแผ่นดิน ไว้ด้วยนะคะกำกับโดยอาฉลองภักดีวิจิตรนะคะ แล้วก็ฝากยาดมตาโบแดงไว้ด้วยนะคะ ซื้อได้ที่ตามเซเว่นและร้านขายยาทั่วไปค่ะ วันนี้เรามีที่ดินสวยๆมานำเสนอนะคะ ที่ดินนะคะจำนวน 12 ไร่ 2 งานนะคะ เอกสารสิทธิ์โฉนดครุฑแดงค่ะ ขายในราคาไร่ละ 850,000 บาทนะคะตำบลท่ามะปรางอำเภอแก่งคอย จังหวัดสระบุรีมานำเสนอนะคะ นี่เลยค่ะ ที่ดินสวยๆวิวภูเขาเลยค่ะ เห็นหมอกด้วยค่ะ วันนี้เราจะมาสายดอยมันซึ่งหมอกยังไม่หมดนะคะ นี่เลยค่ะ ที่ดินของเรานะคะ 12 ไร่นะคะ 2 งานนะคะ ด้านหน้าของเรานะคะ กว้างติดถนนลาดยางนะคะ 150 เมตรที่ปูยืนอยู่นี่เลยค่ะ แล้วก็นี่เลยค่ะ ด้านหลังของเราเป็นวิวภูเขาเลยภูเขาที่นู่นนะคะ ตรงเตียนๆนะคะ ที่มีต้นไม้นะคะ นี่เลยแล้วเดี๋ยวเราจะพาไปชมในกลางแปลงนะคะ ซึ่งจะได้เห็นชัดๆเอาหน้าถนน อันนี้หน้าถนนลาดยางนะคะ นี่ค่ะ หน้าถนนลาดยางนะคะ ยาว 150 เมตรค่ะ นี่เลย อยู่ใกล้ชุมชนค่ะ มีเพื่อนบ้านค่ะ การเดินทางนะคะ อยู่ห่างจากถนน4 เลนเส้นบ้านนาแก่งคอยเข้ามาถึงแปลงแค่เพียงครึ่งกิโลค่ะ เดี๋ยวเราพาไปชมกลางแปลงนะคะ จะได้เห็นกลางแปลงว่าสวยแค่ไหนนะคะ ค่ะ อันนี้เป็นทางเข้าแปลงนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปชมยืนดูกลางแปลงนะคะ ว่าลักษณะที่จะเป็นแบบไหนนะคะ วิวภูเขาแบบไหนนะคะ ซึ่งจะเป็นภูเขาทั้งลูกนี้เลยค่ะ ที่เราเห็นนี่เลยค่ะ ภูเขาทั้งลูกเลยนะคะ ที่ดินสวยๆค่ะ แปลงนี้นะคะ 12 ไร่ 2 งานเองนะคะ ราคาเบาๆค่ะตำบลท่าปางอำเภอแก่งคอย จังหวัดสระบุรีค่ะ นี่เลยค่ะ นี่คือเรามายืนอยู่กลางแปลงนะคะ ไปข้างบนนะคะ นี่เลย การเดินทางของเราสะดวกสบายนะคะ อยู่ใกล้ตำบลชะอมด้วยค่ะ นี่เรามายืนอยู่ตรงนี้นะคะ กลางแปลงซึ่งจะเห็นนะคะภูเขานะคะภูเขาล้อมไว้เลยค่ะ ด้านหน้าก็ติดถนนลาดยางนะคะ มีเพื่อนบ้านค่ะ การเดินทางสะดวกสบายค่ะ ที่ดินสวยๆนะคะ อยากนำเสนอนี่เลย ที่ดินแปลงนี้นะคะทำเป็นที่แบบพักผ่อนอะไรก็ได้นะคะ 12 ไร่หรือจะปลูกอะไรก็ได้ค่ะนี่เลยค่ะ ที่สวยๆนี่เลยเห็นไหมคะ ซึ่งจะมีต้นไม้นะคะ มันจะยาวไปถึงประมาณตรงนู้นนะคะ ด้านหน้านะคะ อันนี้เราจะยืนอยู่กลางแปลงจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ที่ดินสวยๆ นี่เลยค่ะ รอบๆของเราเป็นภูเขาเลยค่ะ วิวภูเขาสวยๆเลยค่ะ ที่แปลงนี้สวยมากเลยนะคะ อยากนำเสนอค่ะ นี่เลยค่ะ ที่ปูยืนอยู่นี่จะเห็นมีหมอกมีแดดนะคะ มันอาจจะมองไม่เห็นชัดเจนนะคะ เพราะว่าหมอกมันยังไม่หมดนะคะ เขาล้อมรอบเลยค่ะ ที่ตรงด้านหลังนะคะ ที่จะเป็นเตียนนะคะ โฉนดคุมถึงตรงนู้นเลยนะคะ เห็นไหมคะ เกือบถึงกลางๆเขานะคะ แล้วก็ยาวไปถึงตรงนู้นเลยค่ะ ที่สวยๆเนี่ยค่ะ การเดินทางนะคะ อยู่ห่างจากถนนสี่เลนเข้ามาถึงแปลงแค่เพียง ครึ่งกิโลเมตรค่ะ พูดคำว่า ครึ่งกิโลเมตร ที่ดินนะคะจำนวน 12 ไร่ 2 งานค่ะ เอกสารสิทธิ์โฉนดครุฑแดงค่ะ ขายในราคาไร่ละ 850,000 บาทนะคะ ตำบลท่ามะปราง อำเภอแก่งคอย จังหวัดสระบุรีค่ะ สนใจ add ไลน์หาปูได้นะคะ 092-491-4374 ยังไงฝากคลิปนี้ไว้ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ